3 1 2 3โอเค นี่ วันนี้พามากับ
ค่ะ
ไกด์กิตติมศักดิ์ไกด์ท้องถิ่นของเราคือเจ๊เอกนี่อันนี้เขาเรียกว่า วัด
ช้างรอบ
ช้างล้อม
เมืองกำแพงเพชร
ศาลหลักเมืองกำแพงเพชร
ค่ะศาลหลักเมืองกำแพงเพชร
อ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์นะคะศักดิ์สิทธิ์มากแต่ขออะไรก็ได้เลย
มาไหว้ อ๋อ
เออ
วันนี้เรามากับเจ้าถิ่น
เร็วเร็ว
วันนี้เจ้าถิ่นพาเที่ยวกำแพงเพชร1 วัน ดูว่าเราจะไปที่ไหนบ้างไปตามมา
ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้ก่อน
ซื้อดอกไม้ก่อนนะคะ
ไปซื้อดอกไม้ก่อน
ศาลหลักเมือง โอ้แล้ววันนี้พี่ใจว่างเหรอคะ
ว่างว่าง
ไม้
ให้มานี่ก่อนนะเดี๋ยวหนูจะแนะนำว่าทำยังไง
มี ดอกไม้สี่ชุดดอกเอาสีม่วงไหมวันนี้
ดอกไม้ นี่เสีย
ได้จ้า
วันเสาร์สีม่วงสวยเนี่ยแม่ค้าก็สวย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ด้วยนะคะ
ใช่จ้า
ค่ะเอาสวยๆค่ะ
เปิดทุกวัน
ค่ะ
เราก็จะมี
โอ้ อันนี้เป็นถ้าบนนี่ต้องไหว้หัวหมูเหรอคะ
ที่นี่จะนิยมนะคะจะเป็นหัวหมูไก่ไข่ผลไม้ลิเก
อันนี้
อ๋อ
นางรำค่ะแต่ว่าที่เขาขนมานี่ก็คือ
อ๋อ
ประชาชนไหว้แล้วแล้วก็เหมือนกับว่าเอากลับบางส่วนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่บางส่วน
ที่บางส่วน อ๋อ
ค่ะ
ขอถาใส่น้ำมันตะเกียงหน่อยพ่อ
พี่จ๋าอยู่ฝั่งทางนั้นค่ะ
นะคะ ก็จะมี สี่ชุดนะ
อ่ะ
เอาสี่ชุดค่ะ พอดีมาสี่คนเห็นไหม
โอเคอันนั้นสองแล้วจ้ะพี่
ดอกไม้ จ้ะ อ่ะถือนี่ไว้ก่อนดอกไม้สี่ชุดแล้วก็
ดอกไม้สี่ชุด
เราก็มาเติมน้ำมันตะเกียงกัน น้ำมันให้แสงสว่าง
อือฮึ
เกิดขึ้นกับชีวิต โดยเฉพาะ เงินให้มีแสงสว่าง
<laughs> อ๋อ
<laughs> ต้องการค่ะ
อ๋อ เราต้องอธิษฐานตามนั้น
อธิษฐานเอาค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ให้
ถ้าทำกิจการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ถ้าอยากจะให้เพิ่มยอดขายอ่ะหนูแนะนำให้บนหัวหมูพูดเป็นขยักก็ได้ค่ะครั้งนี้ขอให้ได้900,000จะให้หัวหมูเก้าหัว
อืม
พอครบแล้วอ่ะพี่ก็มาแกะแล้วพี่ก็ขอต่อไปต่อไปต่อไป
ขอทีละช็อตเนาะ
อ๋อ อ่า
ใช่ค่ะพี่
ขอทีละช็อตอะไรก็ได้ขอให้ได้เงินมาง่ายๆให้ได้
ขอ ง่าย
จ้า
เงินมาง่ายๆค่ะ
คิวเยอะหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็จะถึงคิว
คิวเยอะไหม
<laughs> คิวเยอะไหม
เรามาทางใจ เรามาทางใจก็จะบอกว่าขอ
<laughs> ตามคิวตามคิว
ตามคิวตามคิว
ไป อ๋อศาลหลักเมืองของกำแพงเพชร
ค่ะศาลหลักเมืองกำแพงเพชรก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับศิลาแลงศิลาแลงให้เป็นตามคำขวัญของกำแพงเพชรนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เมืองศิลาแลงใหญ่กล้วยไข่หวานน้ำมันลามกระบือ
อืม อ๋อ
ค่ะ
นี่มีหัวหมู นี่ มีหัวหมู มีไก่ พวกนี้ก็จะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ไม่ว่ากัน คำบูชาเจ้าพ่อหลักเมืองอ๋อ วันนี้เรามากับ เจ๊เอกของเรา เจ๊เอกอยู่กำแพงเพชร ปกตินี้เจ๊เอกจะไปเที่ยวน่าน แต่วันนี้เรามาเที่ยว ที่กำแพงเพชร ไปเรามาไหว้กัน
อธิษฐานได้เลย
เราขออะไรดี
แรง
ไม่บอก
ส่วนจะเป็นพวกหินศิลาแลงนะคะศิลาแลงใหญ่ใช่ใช่ที่เราไปเที่ยววัด
ที่เราไปเที่ยววัดนั่นน่ะเนาะ เออ
โบสถ์ศิลาแลงเราเคยไปมาหรือยังคะ
ไป ไปต่อไปต่อ มันน่าจะออกเนาะเห็นเนาะ
เห็นนั่นเนาะ ทางนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละก็ชาวบ้านก็มาเก็บเห็ดหอมอ่ะเห็ดหอมแล้วก็เห็ดไข่บ้านเราอะนะ
อ๋อ
จะมองเห็นข้างนอกหมดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปพิสูจน์กัน
ไปเราไปพิสูจน์กัน
ปล่อยหนุ่มๆเขาอยู่นั่น
เออ ก็เงียบดีเนาะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรถ้าเกิดลงมาไม่ได้แล้วก็กลิ้งลงมาดิอ่ะเดี๋ยวดูดิไม่ได้เอาแว่นตาลง <laughs> เสียชื่อคนกำแพงเพชรหมดเลย
ไกด์ท้องถิ่นนะเนี่ย
ไกด์ท้องถิ่นนะเนี่ย
วันนี้มีไกด์กิตติมศักดิ์ไกด์ท้องถิ่น
ไกด์ท้องถิ่นนะไกด์ท้องถิ่นนี่ตลกมากจำคำขวัญของตัวเองไม่ได้อ่ะ
เขาบอกว่ากรุพระเครื่อง
กรุพระเครื่องเมืองคนแกร่ง
เมืองคนแกร่งพ
ศิลาแลงใหญ่
ระแสงล้ำค่า
พระแสงล้ำค่าศิลาแลงใหญ่
ศิลาแลงใหญ่กล้วยไข่หวาน
กล้วยไข่หวาน น้ำมัน
น้ำมันลานกระบือ
ลานกระบือ
เรื่องลือมรดกโลก
ใช่ค่ะตรงนี้แหละเป็นมรดกโลก
น้ำมัน ลานกระบือคือน้ำมันอะไรคะเจ๊
บ่อน้ำมันที่เราใช้นี่แหละ
อ๋อ เหมือนทาง เชียงใหม่ฝั่งอะไรบ่อน้ำมันนั่นนะ
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็คือห้ามขึ้นละ ห้ามขึ้นแล้วอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับ
อืม
ความปลอดภัยเพราะว่าเวลาเราเห็นอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
เหมือนเราเหมือนไม่ชันน่ะ
เออใช่ใช่
เวลาเราขึ้นไปแต่เวลาเราลงมาจะชันมากเลยชันมากเลยจะน่ากลัวมาก
ชันมาก
เออเคยขาสั่นมาแล้วตอนขึ้นได้ตอนลงลงไม่ได้ค่ะ
มันต้องเป็นมรดกโลกเพราะมันยิ่งใหญ่มากเนาะคนปัจจุบันถึงว่า
ฮะ อ่าใช่ใช่ยิ่งใหญ่มาก อืม
เอ๊ะคนเมื่อก่อนเปิ้นออกแบบกันได้ยังไงสร้างได้ไง
เขาออกแบบได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นวัดเก่าใช่ไหมคะ
เป็นวัดเก่าเป็นโบสถ์เป็นวัดเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลองเดินมา
อืม
อันนี้คือ
อืม
เดี๋ยวถ้ายังไงก็ลองไปศึกษาในดูเนี่ยจะเห็นทิวทัศน์หมดเลยสวยงามมาก
เสิร์ชหา ใช่ใช่ค่ะ อ๋อ อ๋อ
เนี่ยดูแค่เสา
มันน่าจะเป็นแบบขึ้นไปนี่เป็นฐานพระพุทธรูปนี่ก็มี
มีค่ะมีอยู่ข้างบนจ้ะแต่เอาไปแล้ว
เขาเอาไปแล้ว เออส่งสมัยก่อนเนาะมันกี่ร้อยปีค่ะเจ๊นี่
แต่อันนี้ โอ้ประมาณ700 ปีละมั้ง
700-800 ปีเนาะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยแบบทนทานมาก700-800 ปีก็ยังเหลือฐานมั่นคง
อืม ยังเหลืออยู่ฐานมั่นคงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูสิ
อืม
แล้วเขาคำนวณ
คำนวณเก่งเนาะคน
ตามหลักวิศวกรรมยังไงเนี่ย
เออใช่
เนี่ย
ที่นี่คือออกมาได้ยังไงเนี่ย
เวลาเราไปเราก็ชอบดูเงี้ยยิ่งเราไปทางนู้นนะเสาจะ อันนั้นเลย
ไหนเจ๊ดูสิหินก้อนศิลาแลงเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวเราถ่าย ก้อนศิลาแลงใหญ่เห็นไหมก้อนศิลาแรงใหญ่เลยแบบ
อ๋อ
ใหญ่ แล้วทีนี้ก็มาตัดเป็นก้อนเป็นก้อนพอเราขุดไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ไงเป็นก้อนใหญ่ๆที่เป็นก้อนใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ย
นี่ ไงอันนี้คือหินศิลาแลงที่ อันนี้น่าจะขุดจากตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ได้
ขุดจากตรงนี้ขึ้นมา
แล้วก็เอามาทำเป็นก้อนเนี่ยดูสิ
อ๋อแล้วก็เอามาตัดเนี่ยยัง
แล้วก็ เอามาตัดเป็นก้อนแล้ว
หินยังเหลืออยู่เลย ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ FC ดู
ทำไมเขาตัดได้แบบเอามาก่อกันแล้วเข้ากันได้ดีอ่ะเข้ากันลงล็อกได้ดีอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าบ่อน้ำ300,000
ไม่ค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์300,000จะอยู่ข้างหน้าค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็น่าจะสันนิษฐานว่าเป็นสระน้ำสมัยโบราณ
สระน้ำ น่าจะขุดเอาหินมาจากตรงนี้เนาะ
อ๋อน่าจะขุดเอาหินมาด้วยเพราะว่าเราก็เห็นนะ
โอ้ยังเหลืออยู่
ก้อนศิลาแลงใหญ่
อ๋อนี่คือหินก้อนศิลาแลง
เจอแล้ว ก้อนศิลาแลงใหญ่
ใหญ่
ตามคำขวัญของเราแล้วเนาะ
ขนา ดเดียวกันหมดเลยอะตัดหินอะ
อืมใช่ใช่ใช่
แกร่งมากนะหินศิลาแลง
ค่ะ
เป็นพันปีก็ยังอยู่แบบ
ได้ใช่นี่แหละ
สภาพเดิม
ศิลาแลงใหญ่
นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกัน
อืม คนก็มาเยอะ
คน เมืองมรดกโลก
ค่ะ
กำแพงเพชรโอ้ตรงนี้สวยค่ะเจ๊
สวยไหม
ต้นไม้สวยสวยงามงาม
ต้นไม้ตรงโน้นน่ะสวยนะเออต้นไม้
อันนี้เขาเรียกต้นสะพอต้นไม้
ต้นขอหรือต้นอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้เนาะต้นอะไรเนาะใหญ่มากเลยดูนี่นี่ มาเที่ยวกำแพงเพชรก็
มันต้องเป็นดอกสีส้มมั้งป่ะตอนนั้นอ่ะตอนที่มันเป็นหน้ามันก็จะเป็นดอกสีส้มเนาะ
ใช่ สีส้มสวยเนาะ
อืมสวยสวย
ต้นไม้โหกว้างมากตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นก็มี
ค่ะ ไป
ป่ะ
เนี่ยนะไปดูช้าง
เนี่ยสวยเนาะ
สวยสวยค่ะ
ช้างก็สวย
ต้องระวังลื่นนิดนึง แบบอลังการงานสร้างมากเลยนะ
คือขึ้นบันไดได้ทุกทิศเลยเนาะ
ได้ทุกทิศเลยค่ะได้ทุกทิศเลย
ตรงไหนมันก็สวยมันจะเห็นหมดเลย
เหมือนประตู
ก็
สะอาด
อากาศกำลังดีนะเจ๊เนาะ
ใช่ใช่
เดินแบบรอบนี้ได้เหงื่อเลยอะ
สบาย
วันนี้ไม่ค่อยร้อน
อืม
อะไรนะเจ้า
ไม่ร้อนค่ะ
วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลย
เหรอ นักท่องเที่ยววันวันหนึ่งนี่เยอะไหมคะคุณป้า
ครับมากับไปกันเยอะ
อ๋อ
เป็นบางวัน
เก็บค่าเข้าชมคนละเท่าไหร่นี่เจ๊
50 บาทเนาะ
เอารถเข้ามาเปล่าคะ
ต่อคน
เออไม่เคยเออผู้ใหญ่เท่าไหร่นะห้า
คนละ20ค่ะ
เออคนละ20
อ๋อ
อืม
อ๋อมีห้องน้ำด้วยใช่ไหมคะตรงนั้น
มีค่ะห้องน้ำก็มีห้องน้ำ
ไปเราไปเข้าห้องน้ำก่อน ศาลาเปลี่ยนใจเหรอไม่ใช่ศาลาพักใจ
เปลี่ยนใจ
<laughs> วัดสิงห์
วัดสิงห์วัดสิงห์เออ
อ๋อนี่คือวัดสิงห์
โอ้มันกว้างมากมาทีไรแล้วก็จำไม่ได้สักที
ใช่ใช่ค่ะ
เออเลยเขาปั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นศิลาแลง วัดสิงห์นี่เราไปท่องเนาะ
อ้าววัดสิงห์วัดสิงห์ เนี่ยค่ะเป็นบ่อน้ำโบราณ
แสน
อ๋อนี่คือบ่อน้ำ 300,000
เขาจึงตั้งชื่อว่าบ่อสามแสน บ่อน้ำโบราณเนี่ยดูดิ
น้ำโบราณ 300,000โอ
โอ้ยอลัง้การมากเนี่ยเห็นไหม
น้ำบ่อน้ำไม่มีแห้ง
ค่ะน้ำไม่มีแห้งเลยน้ำก็จะซึมมาตลอด
อืม อ๋อเลย
หนูเริ่มมีอะไรรองท้อง
เออ
ก็
อยู่ได้
เออไม่อยากให้พลาดโอกาสโอ้เรามาดูเนี่ย
ใช่ อยากเดินอีกแต่แถวนี้ไม่มีร้านค้าขนมแล้วเนาะ
ไม่ค่ะไม่มีแต่เราต้องออกไปข้างนอก
ไม่นะคะ อืม
ออกไป นอกอุทยาน
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็จะไม่ค่อยให้มีร้านค้ามาเพื่อให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สะอาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ใช่ รอย เป็นสะอาดเป็นเมืองมรดกโลก
เป็นเมืองมรดกโลกสิ
น่าเที่ยวเนาะน่าใหญ่
สวยมาก
มาไม่ถึง
เออ
ถ้าไม่มากับ เจ้าถิ่นนี้เราก็ไม่รู้
<laughs> เหนื่อยหอบแล้วใช่ไหมหอบแล้วใช่ไหมไปเราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็เดินออกไปทางนี้
ใช่ค่ะ ก่อน ไปค่ะไปเราไปไหว้พระกัน นี่วันนี้มีโอกาสได้มาไหว้พระหิน
เออใช่ใช่
ดูสิเจ๊
เออเกือบจะกลายเป็นหินแล้วเนี่ยเนาะ
ถ้าดูไม่ออกก็จะเป็นหินนะเนี่ย
อืม เนี่ยไปเราเดิน
ขอจับนิดนึงโอ้โหต้นไม้จนจะกลายเป็นหินอะ
เออ
แบบโบราณมากดู
โบราณมากเลย
เจ๊ดูต้นนั้นสิ
ไหนอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
อ๋อเออใช่เนาะ
นี่เขาเรียกต้นอะไรคะ
เราไม่ค่อยรู้เลยนี่ไงก็เหมือนหินเลยเนาะ
เออ เจว่าต้นไม้เป็นเกือบเป็นหินอะ
เออมันก็ช่างปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เนาะ <laughs> ดูนี่นี่ดูเนี่ยลองถ่ายดูสิเออ
มอง ธรรมชาติมากๆเลย ไหม โอ้โหต้นไม้กลายเป็นหิน เกือบเป็นหินแล้วจ้ะ
เกือบเป็นหินเลยเนี่ยเนาะ อืมสวยสวยสวย
น่ะดูต้นนู้นก็เป็นเจ๊
เธอช่างปรับตัวเข้ากับ
ธรรมชาติจริงๆ
<laughs> ธรรมชาติจริง
เนี่ยต้นนี้ก็เกือบเป็นเหมือนหินแล้วเป็นสีขาวแล้วเนี่ย
ๆเกือบเป็นแล้วเนี่ยระวังสะดุดนะจ๊ะ
ใช่บอก
เดี๋ยวเราหัวทิ่มกันวันนี้นะ
ว่า
เออ
สะดุ
เออสะดุดไปเลยนะ
ดรากสะดุดเธอไม่เท่าไหร่แต่สะดุดรากไม้เนี่ย
เออเออ
ดูสิเจ๊ต้นไม้อะเกือบเป็นหิน
น่ะเนาะเราเดินละมันสวย สวยมาก
สวยมากเลย สมเป็นเมืองมรดกโลกเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวต้องกลับมาอีก
ใช่ใช่
มีคนหิวข้าว
ออกประตูโน้นอืม วันนี้ไปจำเป็นนะคะเอามา
วันนี้ใกล้จำเป็น
เออ
ข้ามตรงไหนก็ได้นี่เนาะ
เออข้ามไปไหนก็ได้
โอ้โหถึงว่ากำแพงเพชร
ใช่ใช่นี่แหละ สมคำร่ำลือ ระวังระวัง
ต้นไม้จนเกือบกลายเป็นหิน
อืม ค่ะ ที่มัน เตี้ยๆหน่อย เราเป็นผู้หญิงแถวหน้า
เราเป็นผู้หญิงแถวหน้าใช่ไหม
ก็เลยนะ
พระใหญ่ใช่ไหมคะเจ๊
ค่ะพระใหญ่นะ เมื่อก่อนเป็นพระใหญ่ พระใหญ่เลยเนี่ยดูดิเสาน่ะ
โอ้โห
ดูเสา สถาปัตยกรรมโอ้นี่ไงนี่เมื่อก่อนเป็นพระใหญ่เลย
อืม
แล้วก็เนี่ย เป็นพระใหญ่
อ๋อนี่เมื่อก่อนเป็นพระใหญ่ใช่ไหมคะ
เป็นพระใหญ่เลยอยู่ตรงเนี้ยดูดิ
เลยเนี่ย ว้า
ดูเสา
โอ้โหดูเสาดูต้นไม้อ๋อ
เราดูเหมือนเนินเตี้ยๆนะแต่เวลาเราขึ้นมาสูงมากเลยนะ
ใช่ค่ะ สูงสูง
ทำเอาเหนื่อยหอบเลยนะ <laughs> เออนะถ่ายรูปทัวร์สิถ่ายรูปทัวร์รับรูปทัวร์สิ
ไป <laughs> ไป แล้วลงตรงไหนตรงนี้
เออ ลงนี่ค่ะลงนี่ได้เลยนะป่ะ
ไป
อันนี้สามารถลงได้ทุกที่ป่ะ
ไป ขึ้นได้ทุกที่ลงได้ทุกที่
เออขึ้นได้ทุกที่ลงได้ทุกที่ป่ะ เดี๋ยวเราสองคนจะกลิ้ง
กลิ้งลง
หมูตอนหมูตอน <laughs> หมูพนอนวัดพระนอน
วัดพระนอน นี่คือวัดพระนอนค่ะ
นี่ค่ะวัดพระนอน
ดูเสา
ค่ะดูเสา
โอ้โห โบราณเนาะ
เออเสาแปดเหลี่ยมเนี่ยค่ะ
เนี่ย ต้นขุดมาแล้วมาสร้างเป็นอย่างนี้
เออ อ๋อ เออฉาปูน
ฉาบปูนนี่มาเปิ้ลมาตอนมาบูรณะหรือเปล่าคะเจ๊หรือว่าเป็นอย่างนี้เลย
ไม่ค่ะฉาปูนเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย เออ สวยสวย
สวยจริงเนาะ
สวยจริง ก็ยังบอกว่า
วันนี้
ฮะ
โอกาสดี
เออ
เจ๊พามาเที่ยววัด
ค่ะ
ได้ตั้ง 2-3วัด
วันนี้เราไหว้พระหลายวัด
เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวต้องไปไหนอีก
วัดช้างรอบ วัดพระสิงห์วัดพระนอน เออ ต้องถามคนขับรถเรา <laughs> เราต้องถามคนขับรถเราแล้วก็ตอนเช้าจะเยอะมากค่ะ
ตอนเช้า
เยอะมาก แต่วันนี้ที่เรามานี่คนน้อยเพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างอบอ้าวนิดนึงอุ๊ยดูต้นไม้แล้วนู่นน่ะ
อ๋อ
<laughs> ดู
เออ
มันเป็นไง ดูต้นไม้
ตรงนี้เห็นไหม
เห็นค่ะ เห็นตั้งเวลาไว้แล้วนะ เออเออเออใช่
ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
นี่มาเจ๊มาวันนี้เราพามาเที่ยวอุทยาน
เมืองประวัติศาสตร์กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
จ้ะ
เมืองมรดกโลกเราไปดูซิเจ๊เดี๋ยว
อ่า ได้ค่ะ
ว่า เปิ้ลบรรจุไว้ปีไหน 2534 ค่ะเจ๊
ประกาศเมื่อ 2534 ค่ะ
โอเค